อาชีพนักบัญชีเป็นอาชีพที่มีความต้องการของตลาดอยู่ตลอดเวลาครับ เพราะนักบัญชีเนี่ยเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของในบริษัทและองค์กรใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่พอโลกเริ่มเปลี่ยนไปครับ มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย อาชีพนักบัญชีเนี่ยยังมีความจำเป็นอยู่ไหม เพราะมีเครื่องมือมากมายครับเข้ามาช่วยเรื่องของการเงิน การทำภาษี รวมไปถึงการบัญชีด้วย ในวันนี้เดี๋ยวเรามาหาคำตอบร่วมกันครับ กับผมดีมจาก aomMONEY ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านคณบดีจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ อาจารย์เก๋ ดร.กรัณฑรัตน์ บุญญวัฒน์ และศิษย์เก่าจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ คุณชวลาเทียนประเสริฐกิจครับผม จะขอเรียกเป็นพี่เก๋แล้วกัน
ค่ะ
เพื่อความ friendly ขึ้นกับพี่ชวลานะครับ อยากจะถามพี่เก๋ครับว่าคณะบัญชีมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยเราต้องเรียนอะไรบ้างครับ
ได้ครับ
ก็ถ้าเข้ามาในคณะบัญชีนะคะ เด็กๆก็ต้องได้เรียนบัญชีแน่นอนค่ะ ก็จะมีทั้งบัญชีการเงิน บัญชีบริหารนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังต้องเรียนวิชาในศาสตร์ของธุรกิจด้วยเนาะ อาจจะเป็นการเงินการตลาดนะคะ ในเรื่องของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ ในเรื่องของกฎหมายภาษีอากร นอกจากนั้นเราก็ยังต้องเรียนทักษะการใช้ชีวิตด้วยนะคะ ที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ หรือว่าทักษะในการใช้ชีวิตในสังคมให้มีความสุขนี้ค่ะ
ครับ ก็จะเห็นว่ามีการเน้นเรื่องทักษะการใช้ชีวิตด้วย ทักษะเรื่องของการสื่อสารเนาะ เพราะว่าจริงๆเรื่องของการสื่อสารเกี่ยวกับพวกตัวเลข
ค่ะ
การใช้คำศัพท์ มันจะมีทั้งในแง่กฎหมาย และทำให้คนอื่นเข้าใจง่ายด้วย ถ้าเรียนบัญชีเนี่ยคณะบัญชีที่ม.กรุงเทพเนี่ยครับ ส่วนใหญ่จบไปแล้วเนี่ยครับ เราทำงานอะไรได้บ้างครับ
จริงหลักสูตรของบัญชีเนี่ยเราได้รับการรับรองจากสภาวิชาชีพบัญชีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักศึกษาจบออกไปนะคะ ก็สามารถที่จะทำในสายของวิชาชีพ เช่นผู้สอบบัญชีนะคะ ก็อาจจะต้องไปฝึกงานแล้วก็สอบนะคะ ก็เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีได้อย่างทางพี่ชวลา หรือว่าจะเป็นในสายของตรวจสอบภายในนะคะ ในสายของนักบัญชีทาง corporate นะคะ หรือว่าจะตั้งสำนักงานบัญชีของตัวเองก็ได้ นะคะ เป็นวิชาชีพอิสระ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะมีสำนักงานอยู่ที่บ้านได้ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาทำด้วย
ครับ
นะคะ ก็จะมีลักษณะนี้ หรือถ้าไม่อยากจะทำบัญชีนะคะ ก็อาจจะทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ เพราะว่าความรู้ทางด้านบัญชีเนี่ยมันไปเสริมในเรื่องของเราที่เราจะทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จ
ยิมอยากรู้ว่าเรารู้ตัวเองได้ไงครับว่าแบบเราอยากเรียนคณะบัญชี
จริงๆก็ต้องบอกว่าทุกคนก็มี inspiration ของตัวเองนะครับก็มาจากสาขาทางด้านวิชาชีพโดยตรงเพราะฉะนั้นเราก็เลือกดูว่าในสาขาอาชีพไหนที่เราถนัดนะครับแล้วเราคิดว่าเราสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพของเราเนี่ยให้ตอบโจทย์ตัวเราเองได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ดูข้อมูลทางการเงินนะครับตอนที่เราเรียนก็มีเห็นงบการเงินนะครับของธนาคารกรุงเทพเราก็เปิดดูก็ถือว่าเป็นธนาคารชั้นนำนะครับเราก็รู้สึกว่า ดูแล้ว น่าสนใจตัวเลขต่างๆโหธุรกิจทำได้ยังไงขนาดล้านล้านเราก็บอกก็ดีนะถ้าเกิดว่าเราจะได้มีโอกาสตรวจสอบบริษัทเหล่านี้แล้วก็มันก็น่าจะดีที่ถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสที่จะได้ ลงนามในรายงานของเราว่าเราเนี่ยได้ตรวจสอบบริษัทชั้นนำอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ inspiration ของเรานะครับในแง่ของการเข้ามาทำงานในสาขาอาชีพนี้อันนั้นก็จะสำคัญนะสำหรับทุกคนนะครับพี่ว่าสำหรับน้องๆด้วยนะครับว่าถ้าเราค้นหาตัวเราเจอได้เร็วมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเราเองไปในจุดที่เราอยากจะเป็นได้ง่ายขึ้นอันนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญครับ
ครับ อืม ครับ พี่ชวราครับในฐานะที่เป็นรุ่นพี่คณะบัญชีนะครับอยากรู้ว่าในการเริ่มต้นเป็นผู้สอบบัญชีครับพี่ชวราเริ่มต้นยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าในสาขาของเราเองเนี่ยโดยหลักการก็คือจบมาเนี่ยก็ จะเป็นผู้ทำบัญชี
อืม
นะครับก็เป็นสาขาหนึ่งนะครับก็จะมีแนวทางการเติบโตของผู้ทำบัญชีอยู่อีกสาขาหนึ่งก็จะเป็นสาขาทางด้านผู้สอบบัญชีนะครับที่พี่ทำงานอยู่ขึ้นอยู่กับการวางเป้าหมายแล้วก็ความตั้งใจของแต่ละคนในแง่ของการเติบโตพอเป็นผู้สอบบัญชีเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานกับลูกค้าหลายๆสาขาธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจธนาคารนะครับการเงิน
ครับ อืม
อุตสาหกรรมโรงแรมบริการ ก็จะมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะของความท้าทายอีกลักษณะหนึ่งในแง่ของการที่จะพัฒนาตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆคนนะครับที่อาจจะมีความชอบในแง่ของการทำงานที่มีความหลากหลาย มีความท้าทายนะครับแล้วก็มีการเรียนรู้ในสาขาอาชีพธุรกิจที่หลากหลายนะครับก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งนะครับของตัวพี่เองที่เข้ามาทำงานในสาขานี้ก็ทำในแง่ของการตรวจสอบบัญชีของหลากหลายธุรกิจอยู่
การเรียนคณะบัญชีหรือว่าการเรียนวิชาบัญชีเนี่ยครับมีเรื่องอะไรที่คนมักเข้าใจผิดบ้างครับ
ก็อย่างแรกเลยที่ได้รับคำถามมาบ่อยๆจากน้องๆนะคะก็คือเรียนบัญชีต้องเก่งเลขขั้นเทพไหมคะพี่ติ
อืม อืม
ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับตัวเลขเนี่ยเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับของการเรียนบัญชี
ใช่ อืม ก็มันก็มีเครื่องมือเยอะแยะเลยสมัยนี้ที่จะช่วยเราเนาะเครื่องคิดเลขอะไรอย่างนี้หรือว่าจะเป็นโปรแกรมต่างๆที่มันสามารถคำนวณได้ถูกต้องแล้วก็รวดเร็วกว่าเรานะคะ
ครับ อืม ครับ
นั่นก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าไม่ค่อยเก่งเลขจะเรียนบัญชีไม่ได้
ใช่ครับ
เมื่อกี้อาจารย์เก๋พูดถึงเรื่องการทำงานว่าณปัจจุบันเนี่ยครับในการทำงานบัญชีมันเป็น digital nomad เนาะก็คือทำงานที่ไหนก็ได้อยากให้อาจารย์นะครับหรือพี่เก๋ยกตัวอย่างสักนิดนึงแล้วกันครับว่ามันทำงานที่ไหนก็ได้เนี่ยเป็นยังไง
ในความหมายนะคะก็คือเนื่องจากว่ามันวิชาชีพบัญชีเนี่ยมันเป็นวิชาชีพอิสระและตอนนี้เทคโนโลยีมันก็เข้ามาเนาะเรามีเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กตัวเล็กๆสักตัวนึงนะอยากจะเปิดสำนักงานบัญชีไปหาที่นั่งอาจจะเป็นในร้านกาแฟก็ได้อะไรเงี้ยนะคะแล้วลูกค้าส่งข้อมูลมา
ครับ อืม
ส่งข้อมูลเข้ามาใน อีเมลหรือว่าในฐานข้อมูลอะไรที่เราติดต่อกันเข้าไปดึงข้อมูลมาแล้วก็เอาเข้าเครื่องโปรแกรมนะคะมันก็สามารถที่จะออกมาเป็น report หรือว่าทำการ record นู่นนี่นั่นได้เลยอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็ง่ายขึ้นจากสมัยที่เคยทำงานอยู่เนาะทำงานสอบบัญชีอยู่เนี่ยเมื่อก่อนมันเป็น
อืม อืม
manual เวลาที่เราจะหาข้อมูลจะต้องไปที่ลูกค้านะคะมันก็มีการต้องไปเดินทางก็คือหมายความว่าไม่สามารถทำที่บ้านได้ทั้งหมดต้องไปตรวจสอบที่สำนักงานของลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ตอนนี้มันเอกสารมันไม่ค่อยอยู่ ในรูปของ
Paper
paper ใช่ค่ะมันก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดใช่ค่ะ
ครับ ด้วยโลกเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปซึ่งทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะบัญชีก็มีสอนเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ เรามีสอนในเรื่องของ
ครับ
การใช้เทคโนโลยีท่านก็อยากจะสร้างนักบัญชีตรงนี้ขึ้นมาก็เลยสร้างโครงการที่ชื่อว่า Digital Accounting นะคะเป็นโครงการพัฒนานักบัญชียุคดิจิทัลนะคะซึ่งถ้าเกิดเรามองอย่างเงี้ยมันก็อาจจะโอ๊ยเดี๋ยวนี้ใครๆก็พูดเรื่องดิจิทัลเนาะ
ครับ
นะแต่จริงๆอ่ะอันเนี้ย มีมา20 ปีละ20 กว่าปีแล้วรุ่นนี้เปิดเป็นรุ่นที่ 23แล้วค่ะที่เพิ่งรับเข้ามาฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะหล่อหลอมเด็กของเราเนี่ยให้เป็นนักบัญชีที่เรียกว่า
อืม
3 in 1 ก็คือเก่งทั้งบัญชีด้วยเก่งทั้งเทคโนโลยีก็ทำได้นะคะก็จะแล้วก็สื่อสารได้
อืม แล้วที่อยากจะถามเพิ่มนิดนึงครับพี่เก๋ในการที่เราอยากเป็นนักบัญชีถ้าเราอยากเป็นนักบัญชีที่ดีอย่างเงี้ยครับเราควรมีคุณสมบัติอะไรบ้างครับ
ค่ะ ถ้าอย่างแรกที่คนนึกถึงเนาะ
อืม
ว่าถ้าเราเป็นนักบัญชีเนี่ยเขาจะนึกถึงอะไรเขาก็ต้องนึกถึงเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตอะไรเงี้ยนะคะซึ่งเป็นตัวหลักสำคัญของนักบัญชีพอพูดถึงบัญชีปุ๊บต้องซื่อสัตย์นะอย่างนี้เพราะว่าอะไรก็เพราะว่างานของเราไปเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของคนอื่นที่ใช้ข้อมูลถ้าเกิดเราไม่รอบคอบเราไม่ซื่อสัตย์นะคะกับอาชีพของตัวเองเนี่ยมันก็จะทำให้
อืม ครับ อืม
ข้อมูลเราสามารถบิดเบือนได้เราบอก1ก็คือ1เราบอก2ก็คือ2อย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้คนที่ใช้ข้อมูลเนี่ยเขาตัดสินใจผิดความรอบคอบก็เป็นสิ่งสำคัญ
หลายๆคนนะครับพอพูดถึงมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยก็มักจะคิดถึงคณะนิเทศศาสตร์นะแต่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วคณะแรกของมหาวิทยาลัยกรุงเทพคือคณะบัญชีใช่ไหมครับพี่เก๋
ใช่ค่ะคณะบัญชีเนี่ยก่อตั้งมาพร้อมกับมหาวิทยาลัยเลยนะคะเพราะจริงๆก็เป็นวิสัยทัศน์อีกเหมือนกันของท่านผู้ก่อตั้งเนาะทานอาจารย์สุรัตน์โอสถานุเคราะห์กับท่านอาจารย์ปองทิพย์โอสถานุเคราะห์นะคะที่ท่านเล็งเห็นนะว่าตอนนั้นเนี่ยสถานประกอบการเอกชนเนาะยังขาดนักบัญชีอยู่มากนะคะท่านก็เลยพยายามที่
อืม ครั่บ อืม
ตั้งสถานศึกษามาด้วยเจตนารมณ์ที่จะผลิตบัณฑิตบัญชีนี่แหละเข้าไปช่วยสถานประกอบการเอกชนณตอนนั้นนะคะแล้วเราก็ผลิตบัณฑิตมาเรื่อยๆเลยนะคะอย่างพี่ชวาก็เป็นศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นผลผลิตของ
ครับ ครับ
ตัวหลักสูตรที่เราภาคภูมิใจ
อืมตอนนี้นี่อายุกี่ปีแล้วครับคณะ
ตอนนี้ก็เท่ากับมหาวิทยาลัยก็น่าจะประมาณ61ปี นะคะ 61 ปีค่ะ
เรียกว่ารากฐานมั่นคงมากๆนะคณะแรกของมหาวิทยาลัยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆดิมได้ยินอีกความโดดเด่นหนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเกี่ยวกับคณะบัญชีก็คือมีการร่วมมือกับบริษัทบัญชีระดับโลกที่เรียกว่า Big Four ด้วย อันนี้อยากให้อาจารย์นะครับพี่เก๋ลองพูดถึง Big Four หน่อยครับว่าเราได้รับความร่วมมือยังไงบ้างครับผมแล้วก็ Big Four คืออะไร
จริงๆด้วยตัวหลักสูตรนะคะก็อยากจะสร้างประสบการณ์ให้เด็กๆเนาะในการที่จะได้เจอคนในวงการวิชาชีพนะคะตัว Big Four เองเนี่ยก็คือเป็น professional firm นะคะซึ่งระดับโลกเลยนะระดับโลกก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 firm นะคะก็จะมี
ครับ
Deloitte มี KPMG นะคะมี EY แล้วก็ PwC ทั้งหมด 4 firm นะคะเมื่อก่อนมีอยู่ตอนพี่เรียนเนี่ยอยู่ประมาณ 6 นะ Big Six
ครับ
นะคะก่อนหน้านั้น Big 8 8ใช่ไหม
Big Eight สมัยพี่เรียน
สมัยพี่เรียนลดลงมาเรื่อยๆตอนนี้เหลือ 4 ก็ทาง
Big Four
firm เนี่ยนะคะแต่ละ firm เขาก็มีความตั้งใจด้วยเหมือนกันที่อยากจะเข้ามาให้ความรู้กับน้องๆนะคะคือมัน matching กันพอดีทาง Deloitte เนี่ยก็ได้ส่งทีมนะคะมาช่วยในการสอนเด็กๆนะคะซึ่งการสอนของ Big Four หรือว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเนาะมันก็จะมีข้อดีก็คือ 1 เด็กได้เรียนรู้ประสบการณ์จากคนที่ได้ปฏิบัติงานจริงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเห็นมุมมองต่างๆเนาะเห็นว่าอาจารย์ท่านนั้นเป็นยังไงบางทีก็มีโอกาสได้เข้าไปคุยนะคะก็ได้เห็นตัวอย่างได้เห็นแบบอย่างที่ดีนะคะแล้วก็เอามาดูซิว่าถ้าเราอยากจะเป็นแบบเขาเราจะต้องทำยังไงบ้างเด็กบางคนก็อาจจะขอเข้าไปถามอาจารย์ได้มีโอกาสที่จะใกล้ชิดละก็จะได้แนวทางแล้วก็ถ้าอาจารย์เขารู้สึกว่าเด็กคนนี้โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะเป็นเส้นทางหนึ่งที่เขาจะสามารถเติบโตเข้าไปฝึกงานหรือทำงานได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีการถามตัว
อืม ครับ
stakeholder นะคะ Big Four ก็เป็นหนึ่งใน stakeholder ของหลักสูตรเหมือนกันนะคะว่าเขาต้องการเด็กหรือว่าตัวเด็กที่จบไปเนี่ยคุณสมบัติเขาอยากได้แบบไหนเขาก็มาช่วยกันให้ความเห็นแล้วเราก็นำไปปรับเพื่อให้ผลผลิตของเราเนี่ยเด็กออกมาแล้วมั่นใจแล้วก็ตรงตามที่ตลาดงานต้องการ
อืม พี่ชวลาครับตอนนี้ทำงานอยู่ในบริษัท Big Four อย่าง Deloitte ประเทศไทยเนาะดิมอยากทราบว่าทางบริษัทใหญ่ๆอะครับมีการนำเทคโนโลยีหรือว่า AI เนี่ยเข้ามาช่วยยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆก็ทั้งตัวธุรกิจเองนะครับก็มีการขยับในเรื่องของตัวเทคโนโลยีไปเรื่อยๆนะครับเมื่อก่อนเราอาจจะได้ยินคำว่าคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์นะครับวันนี้เนี่ยมันอาจจะขยับไปในส่วนของ
ครับ
Cloud Base นะครับเป็นในส่วนของ Automation หลายๆส่วนเนี่ยเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงกันทั้งหมดแล้วนะครับ
ครับ
ในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัว AI เนี่ยก็จะเป็นอีกระดับชั้นหนึ่งนะครับของ การนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ต่อยอดจากการรวบรวมข้อมูล เพราะฉะนั้นในแง่ของภาคธุรกิจเองเนี่ยการใช้ AI ก็มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำ AI เนี่ยมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อใช้ในการตัดสินใจได้ในเชิงลึกมากขึ้นการทำงานนะครับในส่วนของการใช้ AI เข้ามาช่วยนะครับก็ เราไม่ได้อยู่กับตัวเอกสารทั้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าเราอยู่กับบนตัวฐานข้อมูลของลูกค้านะครับที่มีการรวบรวมในแง่ของการทำงานสอบบัญชีวันนี้นะครับก็คงจะมีการเข้าไปวิเคราะห์ ดูนะครับโครงสร้างของตัวข้อมูลมากขึ้นนะครับเพื่อดูในแง่ของส่วนที่เราจะมุ่งมองหรือว่าตรวจสอบงานของเราเนี่ยมากน้อยนะครับขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เราได้แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนมิติของการตรวจสอบไปพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้เดี๋ยวนี้มันไปหมดละรวมถึงวิชาชีพของพี่ด้วยนะครับก็ไปพอสมควรครับ
ครับ แล้วทางคณะบัญชีมหาวิทยาลัยกรุงเทพอะครับ มีบรรจุหรือว่ามีการเตรียมตัวรับมือกับ AI พวกนี้ยังไงบ้างครับ
เราก็ต้องเตรียมพร้อมเด็กเราเนาะ
ครับ
ให้สามารถที่จะไม่ช็อกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะแต่จริงๆพี่ก็รู้สึกว่า
ครับ
เด็กสมัยนี้เนาะเขาก็จะมีความชอบหรือว่ามีความเชี่ยวชาญการใช้เทคโนโลยีมากกว่าสมัยก่อนเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ในเรื่องนี้มันค่อนข้างง่ายสำหรับเขาก็คือเด็กก็อาจจะต้องรู้จักเครื่องมือต่างๆแล้วอย่างในคณะก็จะมีวิชา accounting software อย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะต้องมีการเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์ทางด้านบัญชีนะคะแล้วถ้าเกิดเป็นเด็กในโครงการดิจิทัลเนี่ยนะคะเราก็จะมีเรื่องของการตั้งแต่การเขียนโปรแกรมมาจะเรื่อยจนถึงการออกแบบระบบอะไรนู่นนี่นั่นเขาก็จะเรียนในเรื่องของเทคโนโลยีพวกนี้ค่อนข้างเยอะมันก็จะมีบรรจุอยู่ในการเรียนสมัยใหม่ด้วยนะคะทางมหาวิทยาลัยก็รู้สึกว่าจะสนับสนุนในเรื่องนี้นะคะเพราะก็อยากจะให้บัณฑิตทุกคนที่ออกไปเนี่ยได้สามารถที่จะใช้ตัวเนี้ยเป็นนะคะเพราะมันช่วยงานเราได้เยอะมากเลยนะคะพอเราใช้มันเป็นเราใช้มันถูกมันจะช่วยเราทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นสบายขึ้น
ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ก็เรียกว่าครบถ้วนเลยเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังสนใจเรียนคณะบัญชีหรือว่าคณะบัญชีของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักสูตรจบไปแล้วทำงานอะไรนะครับมีความร่วมมือกับศิษย์เก่ายังไงบ้างนะดิมว่ามันน่าสนใจมากๆเลยครับ
ครับ
ต้องขอบคุณนะครับพี่ๆทั้งสองท่านที่สละเวลามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
ยินดีครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับผม
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ